สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ ว่าผมได้ไปทำการแจ้งความมิจฉาชีพไว้แล้วนะครับ ซึ่งมิจฉาชีพนะครับ เขาเอาข้อมูลส่วนตัวของผมก็คือชื่อนามสกุลนะฮะแล้วก็เอารูปผมไปนะครับ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอของผมไป นะครับ หลอกคนอื่น นะครับหลอกคนอื่น ซึ่งที่จริง ก็เป็นมาสักช่วงหนึ่งแล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ย นะฮะอาจจะช่วง 3-4 ปีที่แล้ว มีคนเข้ามาทักนะครับ แต่ยังไม่ได้โดนหลอก ก็คือแค่ทักว่า เอ๊ะ อันเนี้ยเป็นเพจของอาจารย์ไหม เป็นช่องของอาจารย์ไหมนะครับ ทางแอดมินนะ ทางแอดมินผู้ช่วยของผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ้ย ของอาจารย์ต้องเป็นลิงก์นี้ ลิงก์นี้นะครับ ก็แสดงว่าตอนนั้นเริ่มแล้วนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าคนยังไหวตัวทันนะครับ แต่หลังๆมานะครับ ก่อนที่ผมจะได้ทำการแจ้งความเนี่ยนะครับ โอ้โห มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วหนักนะครับ บางท่าน ก็เป็น step ที่ว่าเข้ามาถามก่อนว่าใช่ไหมนะครับ เพจนี้หรือช่องนี้ บางคนเข้ามาแบบโดนหลอกไปแล้วนะครับ เป็นหลักพัน บางคนหลักหมื่น บางคนหลักแสน โอ้โห มันเยอะมากเลยนะครับ ผมก็เลยแจ้งความไว้นะครับแล้วก็บอกให้ทุกท่านได้ทราบด้วยผมแจ้งความไว้แล้วนะครับ ก็จะมีแปะนะครับ ตัวใบแจ้งความไว้นะครับ ซึ่งรายละเอียดการแจ้งความเนี่ย ตอนที่ไปแจ้งความผมมอบอำนาจให้ผู้ช่วยผมไปแจ้งความนะครับ เพราะว่าปกติส่วนใหญ่ผมใช้ชีวิตอยู่ในประเทศจีนนะครับ ผมก็ไม่สามารถไปเองได้ก็เลยมอบอำนาจไป ทีนี้ผมจะอ่านใจความสำคัญนิดนึงนะครับ ก็คือ ผู้มอบอำนาจเนี่ยให้มาผู้มอบอำนาจก็คือผมเนี่ยให้ผู้ช่วยนะครับ แจ้งว่า ได้มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับนำรูปภาพและคลิปวิดีโอและข้อมูลส่วนตัวของนายวรัทภพ ไปหลอกลวงผู้อื่นให้ลงทุนทำงาน กดไลค์กดแชร์ มีค่าตอบแทน หลอกให้โอนเงินมาลงทุนเรื่อยๆ โดยแอบอ้างว่าโอนผิด นะครับ ให้โอนมาใหม่เรื่อยๆ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับ ถึงจะได้ถอนเงินออกไปได้นะครับ และอื่นๆนั่นแหละนะครับ ทำให้มีการเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็ทำให้นายวรัทภพได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งนายวรัทภพไม่มีส่วนรู้เห็นในการกระทำของบุคคลดังกล่าว หากมีผู้ใดได้รับความเสียหายจากเหตุดังกล่าว ผู้แจ้งไม่ขอรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ทีนี้ บอกแค่นี้ก็ไม่พอเดี๋ยวผมก็จะบอกแบบง่ายๆเลยว่าคุณจะ ไม่โดนหลอกยังไงนะครับคือสุดท้ายแล้วนะฮะไม่ว่า คุณจะไปเห็นรูปผมคุณจะไปเห็นวิดีโอผมที่มิจฉาชีพเขาเอาไปอะนะเขาไปดูดไปอะนะไปดูดแล้วก็เอาไปทำซ้ำใหม่เนี่ยนะซึ่งผมไม่สามารถตามได้มันเยอะมากนะครับที่จริงเดี๋ยวบอกก่อนส่วนตัวผมเองเนี่ยอันไหนที่รู้แล้วมีคนมาแจ้ง ผมเองก็ไปกด report นะเขาเรียกว่ากด เหมือนแบบกดรายงานอะว่าโพสต์เนี่ยเป็นโพสต์ปลอมอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับรวมทั้งผมก็แจ้งเจ้าหน้าที่ TikTok แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไร เอาไป ดำเนินการต่อให้แจ้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้ โอ้แจ้งเมื่อไหร่ก็ไม่เคยโดนปิดนะครับช่องมิจฉาชีพไม่เคยโดนปิดนะเพราะฉะนั้น ให้คุณรู้ไว้เลยว่าถ้าคุณจะซื้อ นะครับสินค้าหรือบริการของผมเนี่ย มันจะต้องโอนเงินให้ หลักๆนะแค่มีชื่อบัญชีแค่2อย่างนะครับ ชื่อบัญชีแรก นะชื่อบัญชีที่1ก็ชื่อผมเองเต็มๆนะครับชื่อบัญชีก็ต้องเป็นวรัทภพ นะครับ รชตนามวงศ์ไง ชื่อผมเลยมันจะเป็นชื่อคนอื่นไม่ได้ ต้องเป็นชื่อผมตรงๆนะครับต่อไปชื่อบัญชีที่2ก็คือชื่อบัญชีบริษัทของผมนะครับชื่อบริษัท นะครับวรัทภพ นะครับวรัทภพนะฮะ Business Learning จำกัดฮะ เนี่ยครับ Learning จำกัด นะฮะตัวหนังสือผมอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผม ขึ้น นะครับเป็นตัวพิมพ์ให้ด้วยลองดูอีกทีนะครับแค่นี้เลยผมไม่จำเป็นต้องไปบอกวิธีที่ซับซ้อนเลยว่าคุณจะต้องไม่โอนนั้นโอนนี้ คือเมื่อไหร่ คุณจะโอนเงิน มีแค่2บัญชีนี้เท่านั้นจะเป็นชื่อส่วนตัวของผมวรัทภพ รชตนามวงษ์หรือเป็นชื่อบริษัทของผมก็คือบริษัทวรัทภพ Business Learning จำกัดเท่านั้นแค่นี้เลย นะครับส่วน การกระทำของมิจฉาชีพนะครับเขาแบบอาจจะมีวิธีหลายอย่าง นะครับผมไม่สามารถบอกที่นี้ได้เพราะว่าจับวิธีหนึ่งได้เขาก็ไปทำอีกวิธีอยู่ดีนะครับผมแค่เอาตัวหลักก็คือการโอนชื่อบัญชีเท่านั้นถ้าไม่ใช่2บัญชีนี้นั่นคือมิจฉาชีพนะครับให้จำไว้เลย นะครับแล้วก็ ที่จริงแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเนี่ยช่วงเนี้ยที่เศรษฐกิจไม่ดียิ่งมิจฉาชีพเยอะนะครับที่จริงมันไม่ใช่แค่ผมนะ ทุกอย่างเลยนะครับคนดังทุกคนที่อยู่ในแบบว่าคนรู้จักกันนะครับคนรู้จักทางบนโลกออนไลน์บ้างหรือรู้จักกันเป็นแบบดาราหรือว่าอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะโดนเยอะอยู่แล้วรวมทั้งสินค้า ชื่อแบรนด์ต่างๆ ก็เยอะแยะเต็มไปหมดคือมิจฉาชีพตอนนี้อยู่ทุกวงการนะครับไม่ใช่แค่ผมที่โดนทุกวงการเลยนะครับโอเคนะครับก็ ต้องมีสตินิดนึงนะครับก่อนโอนเงินแค่นั้นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับไม่ต้องอยู่ในเงื้อมือของมิจฉาชีพนะครับ